นะครับเช้านี้เอาเจ้ามณีแดงออกมาต่อแล้วครับโอ้เรียกครูเลยครับดูครับ นี่ครับซาวเพิ่งขึ้นนะครับ หลังจาก FC จองแล้วไม่เอานะครับผมเลยเอาออกมาเล่นนะครับ เดี๋ยวผมออกครับนกป่าเนี่ยนกป่ามาแล้วนกป่ามาแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวใส่ไปตรงนั้นนะครับ เพจใกล้ๆบ้านครับผม ไม่ต้องห่วงครับผม นี่ครับจองแล้วบอกว่าเอาจริงนะครับแต่ พอโอนแล้วก็ เลื่อนเวลาไปเลื่อนเวลามาพอรถจะมานะครับ บอกว่าไม่เอานะครับเอาไม่เป็นไรผมเอาไว้เล่น ดูเอาไว้แบ่ง FC ท่านอื่นที่เขาสนใจจริงๆคนที่พร้อมโอนนะครับ ดูครับ ดึงแล้วครับ ขึ้นไม่ถึง10 วิเอาเลยเข้าหน้าเข้าตาแล้วก็จวด เนี่ยครับ รอชมครับจะมีเข้าร่วมหรือเปล่า สัก30 นาทีครับเอามา ขยายโปรดครับเพื่อเดี๋ยวไปทำงานต่อนะครับรอชมครับเจ้ามณีแดง วิวเฟืองเสียงเล็กคารม เนี่ยโยนนะครับ นี่นะครับมีกุกสลับไม่มีกุกไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวหามุมถ่ายกันครับไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ออกมา น่าจะได้ พอเห็นอยู่นะครับผม นี่ครับนกต่อ เสียงกว้างมากนะครับนกใครชอบนกเสียงกว้างๆเสียงหองๆ นี่ครับเรียวเฟือง เสียงเล็กไปหากลางใสๆไม่รู้จะมีตัวสู้หรือเปล่านะครับ ขึ้นเย่ขึ้นไปเห็นนกป่าไกลๆเรียกครูเลยครับผมตาดีมาก นกต่ออาชีพนะครับเฉลย200 กว่า เนี่ยครับ อยู่บ้านขันบ้างไม่ขันบ้าง นะครับออกป่าเป็นอีกตัวนะครับ เนี่ยครับเร็ว อยู่ไกลๆยังได้ยินนะครับ เราชมครับจะมีเข้าร่วมไหม <laughs> เวลาก็น้อยนะครับเช้าๆนะครับ เพชรบูรณ์เริ่มหนาวนะครับ ตอนนี้มีนกมาร่วมนะครับ เอาละครับดึงแล้วครับ นี่ครับโอ้ นั่นครับคูแล้วครับ ดูจะสู้ไหมนะครับ มาทั้ง แม่ทั้งลูกทั้งพ่อเลยนะ <laughs> นกช่วงนี้ลูกคอลายเยอะนะครับ เล็งแล้วครับ นกป่าเสียงเล็ก เสียงพอกันเลยครับกับนกต่อ เล็งแล้วครับเจ้ามณีแดง เดี๋ยวลงปีกเรียกครับ เนี่ยครับเรียกคำคู่คำ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เรียกคำคู่สาม เป็นนกต่อสุดยอดคารมอีกตัวนะครับ แสดงว่านกไก่ครับคูเร่งแล้วครับ ไม่เอาอย่างนี้จะเอาไงนะครับนกต่อ เราชมครับ จะ ประชิด เอ้า คูกันเองครับนกป่า นะครับดูนกต่อนะครับ โอ้เล่นดีมากนะครับ นี่ครับเดี๋ยวถ้าผมได้จับนี่ลากๆสักหน่อยนี่ อาจจะไม่ใช่ ราคาที่ให้นะครับอาจจะขยับขึ้นมานิดนึงค่าน้ำมันนะครับผม แบ่งให้ไม่เลยแต่ก็บิดนะครับบอกว่าจะโอนก็ไม่เอาเนี่ยครับดูการเล่นครับ นะครับ แต่ไอ้เจ้าที่ไม่จริงใจนี่เห็นสั่งกันดีจังนะครับบางคน <laughs> ผมก็งงอยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะไม่เป็นไรครับผม ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปครับ สงสัยมันเลือกเจ้าของนะครับนกเลือกเจ้าของ นะครับ ครับเรียกนะครับ โอ้มาร่วมกัน 2-3 ตัวมันก็ เรียกใส่กันอยู่ครับนกป่า อยู่ต้นสูงนี่นะครับ เนี่ยเรียกนะครับ เนี่ยครับ แสดงว่านกใกล้ครับ นี่ครับผมก็มองไม่เห็นนะครับเห็นแต่นกต่อ เนี่ยครับปล่อยคารม อยู่นะครับ อ่ะเราลุ้นไปตามกันครับผม เนี่ยลงปีกเรียกแล้วครับพี่น้อง เอาละครับขึ้นมาแล้วครับผม เอาขึ้นมาโอ้เกือบเหยียบคอนครับผม เอาลงครับโอ้นกป่าคู่แล้วครับ มองไม่เห็นตัวนกป่าเมื่อกี้เกือบเหยียบคอนครับผมตัวบินขึ้นมานะครับ เอาดูครับจะ เป็นยังไงนะครับ คู่กันเองครับ นี่ครับเจ้ามณีแดงก็คู่แล้วครับผม เห็นพอเงาเงานะครับไกลจัด ซูมไม่ถึงนะผม นะครับ จะเหยียบไหม นะครับ โอ้นกป่าเรียก ดีมากนะครับปึ๊บเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยเรียกคำเดียว เอาดูครับเจ้ามณีแดงจัดแล้วครับผม ไม่ถึง20 นาทีเดี๋ยวเดินไปชมกันนะครับผม ครูไม่หยุดเลยนะครับ เรียบร้อยครับเจ้าเสียงเล็กคารม นี่ครับ เรียกคำเดียวบินใส่เลยนะครับ ดูค้อนผมใส่ครับ นู่นนะครับไปละ นี่ครับดู เดี๋ยวลงมาชมกันนะครับผม เจ้ามณีแดงจัดแล้วนะครับเช้านี้นะครับ นี่นะครับหลังจากโดนบิดนะครับเมื่อวานนี้นะครับจะส่งแล้วเขาไม่โอนนะครับ เขาไม่เอานะครับ มันเลือกเจ้าของแน่นอนครับนกตัวนี้ นี่ดูครับ ดูความจวดครับ นี่ครับผมใส่ไว้ นะครับ3-4 เมตรนี่ครับดินตับๆเลย เห็นช็อตเด็ดอยู่ครับวันนี้ อ่ะประมาณนี้ครับเช้านี้นะครับผม ดูครับ นี่ครับนกต่อคือนกต่อนะครับค่ายนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์นะครับผม ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ไว้เนื้อเชื่อใจนะครับอุปการะนกค่าย นกเขาใหญ่เพชรบูรณ์ไปเล่นกันนะครับผมทั้งนกฝึกนกต่อนกไหมนกเฉลยแล้วแต่ ตามความพร้อมของ FC นะครับใครพร้อมโอนนกต่อก็โทรมานะครับใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาเล่นไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับ เช้านี้พอมีเวลานิดหน่อยก็เลยออกมาเที่ยวแถวๆบ้านครับผม เอามาขยายปอดเล่นเดี๋ยวลงมาชมลายกันครับนกป่านะครับ นี่นะครับมาชมลายนกป่ากันนะครับโอ้ตรงตัวครับผม <laughs> จับตะเกียบดูก่อนว่า ผู้100%ไหม น่าจะ100%อยู่ครับ ดูแข้งดูขาสักหน่อย โอ้นี่เลย นกเลี้ยงอีกแล้วครับผม โอ้โหแข้ง เหมือนจะแตก นะครับ ใช่ไหม แตกครับแตกดีครับแตกดี นี่ครับ ไม่รู้ว่าตลอดหรือไม่ นะครับผม นี่นะครับผมเดี๋ยวผมให้ชม แข้งกันยังไม่ปลดนะครับ <laughs> นี่โอ้แข้งแตกอยู่ครับแต่ไม่ตลอดเกือบตลอดนะครับ พันลำด้านบนนะครับผม ติดพเนียดนะครับผม ดูขนสิพอเลี้ยงไหม โอ้พอเลี้ยงอยู่ครับผม นี่ครับ นกมันหวงถิ่นครับผม มาได้ยินว่าจะไปต่ออีกที่นึงได้ยินเสียงก็เลยใส่นะครับชอบครับเสียงเล็กเรียกโกรธๆนะครับ เรียกเร่งๆนะครับผมชอบนกเรียกเร่งๆไวได้ใจดีนะครับนี่ครับ ถ้าท่านใดสนใจเฉลยเจ้ามณีแดงนะครับก็แบ่งนะครับเดี๋ยวผมใส่ปลอกขาไว้นะครับตัวนี้ ใช้ได้ครับ ถ้าใครเอาไปเลี้ยงแล้วขึ้นนี่ก็คือโอเคเลยผมไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไม่ขึ้นนะครับผมก็ดูตาม ตำรามันไปเนาะ แต่ถ้าว่านกได้อายุนะครับถ้าอยู่กับคนเลี้ยงด้วยนะครับอาหารการกินนะครับ นี่เจ้ามณีแดงนะครับหางไม่มีหักสักเส้นนะครับเล่น อ่ะประมาณนี้ครับผมจวดนะครับผม ทำสำเร็จครับออกมาเนี่ยนะครับคูละ นี่ครับ ใครหานกต่ออยู่นะครับผมไม่เอาอย่างนี้จะเอายังไงนะครับ ใจแลกใจนะครับค่ายนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์ ดูครับ ไม่แน่อาจจะอยู่กับผมยาวถ้าไม่มีคนอุปการะไปนะครับ นี่ดูครับ นกติด ไม่มีหยุดนะครับ วงในรับประกันวงนอกนะครับผมเล่นดีถ้าเข้ามือแล้วนะครับรู้ใจแล้วนะครับ มาแรกๆก็ drop เหมือนกันนะครับขนาดเก่งๆมาอย่างนี้นะครับผมอันนี้เริ่มเข้าหน้าเข้าตาหิ้ว อาบแดดทุกวันนะครับก็เพิ่งจะเริ่มเล่นเข้ามือนะครับผมก็บอกกันตรงๆนะครับนกต่อมันไม่ใช่ว่าไปจะจวดจัดจวดจัดนะครับมันก็แล้วแต่ตัวนกนะครับ มันผิดกลิ่นผิดอาหารผิดอากาศไปนะครับนะต้องเข้าใจมันนกป่าลอยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ครับ FC นี่ครับติดละ ได้หนึ่งแต้มครับพอครับเดี๋ยวไปเตรียมตัวไปทำงานต่อนะครับ เดี๋ยวเข้างานสายนะครับอ่ะ ใครสนใจนกต่อหรือนกเฉลยก็แบ่งหมดนะครับผมไม่มีกักนะครับ นี่ดูลายครับเอา หล่อๆนะครับนก4 ปีกว่าเฉลย200 กว่านะครับอยู่กับผมนี่แต้ม2นะครับแต้มแรกมันติดลูกนกก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ ติดลูกนก เดี๋ยวมีรูปอยู่มันติดตบเด็กนะครับผม นี่อ่ะ หรือใคร จัดนกต่อเดี๋ยวผมแถมนกเฉลยให้ไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเสียงเล็กเรียกดีมากนะครับ ถึงว่าจอดรถฟังแล้วก็ต้อง อยากได้เลยมาตรงตัวด้วยนะครับที่แรกมันบินไปต้นถ่อนเล็กๆนู่นนะครับมันเห็นผมเดินมานิดเดียว มันก็ไปนั่งอยู่ตรงนู้นนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็จะปิดคลิปไว้กับเจ้ามณีแดงเพียงแค่นี้ครับผมเอาออกมาเทสก็ถือว่าได้คลิปให้ FC ได้ตัดสินใจ นะครับผม อ่ะเรื่องราคาโทรมาสอบถามได้นะครับผม นี่นะครับเจ้ามณีแดงนะครับ เป็นหลิวเฟืองเสียงหองๆนะครับคารมนะครับ รับประกันครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ